ตอนนี้เรามาอยู่กับ Audi Q แปด e-tron ห้าสิบ คันแรกของประเทศไทย บอกว่าบอกเลยว่ามัน หน้าตามันเปลี่ยนไป แต่ไม่เปลี่ยนใจแน่นอนครับ ลูกค้ารอได้ผมก็รอได้ นะล้อแม็กที่ มีการเปลี่ยน ในเรื่องของตัวสีล้อแม็ก กระจังหน้าเห็นไหมครับ กระจังหน้าคันนี้ มีไฟด้วยเหมือนกันกับตัวรุ่น Q แปด ห้าสิบห้า แต่หากทุกคนสังเกตดูว่าสีของกระจังหน้าแค่เปลี่ยนแค่สีครับ ตัวหน้ารถ ความ สวยงามของรถก็ดูเปลี่ยนไปเหมือนกัน ผมชอบแบบนี้นะผมชอบ ในรุ่น Q แปด ห้าสิบ ผมมองว่า เขาทำออกมาได้ดูดีเลย แล้วอีกอย่างคือราคาที่ ราคาดีครับ นี่ด้านท้าย มาดูกันด้านท้ายเป็นยังไงบ้าง เนี่ยฮะด้านท้ายรุ่น Q แปด ห้าสิบ สีอันนี้เป็นสี Chronos Grey นะ สี Chronos Grey แล้วก็ไฟท้ายนะครับที่เป็นแบบ แอล อี ดี ตั้งแต่ เต็มลำนะครับ ไฟถอยนะฮะ เห็นไหมฮะไฟถอยก็มีการออกแบบเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนการวางตำแหน่งของไฟถอยใหม่ เห็นไหม ไฟเบรกดวงที่สามอยู่ด้านนี้ ไฟเบรกทั้งแถบ บอกเลยว่าเวลาที่ รถฝนตกรถติด ยังไงก็มองเห็นคันนี้แน่นอน แนะนำเลยครับ ใครที่กำลัง หาอยู่แต่บอกเลยว่ารถ มีจำกัดนะ นี่ภายในเป็นยังไงภายใน เบาะหนังอาคันทาร่า สลับกับเบาะหนัง นะครับหนังอาคันทาร่าสลับกับหนัง นะครับ คอนโซลเป็นยังไงคอนโซลลายไม้ ลายไม้มะฮอกกานีหรือเปล่า อันนี้เป็นคอนโซลลายไม้นะครับเครื่องเสียง บี แอนด์ โอ แล้วก็นี่เลย หลังคาสลูป มีเหมือนกันนะครับมีซันรูฟเหมือนกัน นะ คันนี้กำลังชาร์จอยู่ นะครับ เบาะนั่งด้านหลัง แอร์ สี่โซน แอร์ปรับแบบทัชสกรีนด้วยเหมือนกัน แล้วก็ที่เสา B จะมีตัวช่อง แอร์ด้วยเหมือนกัน นะครับ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆคันนี้ บอกเลยว่าต้องรีบเข้ามาดู ลูกค้าหลายท่านรอเป็นปีนะครับ ลูกค้าท่านนี้ของผมก็ รอหนึ่งปีเต็มๆ นี่คือคันแรกที่ส่งมอบ ในรุ่นนี้นะครับ ประตู soft close เหมือนกัน แล้วก็นี่ครับ ไฟสองพื้น เห็นไหมครับ สัญลักษณ์ e-tron ประตูเป็น soft close ครับ ตรงนั้นเข้ามานิดนึง อ่า นี่ครับ ช่องชาร์จไฟ นี่เรากำลังชาร์จให้ดูแบบสดๆร้อนๆเลย นะครับ สามารถชาร์จไฟแบบ ดี ซี ได้ด้วย แล้วก็เป็นแบบ เอ ซี ตู้ที่เราติดตั้งให้ก็จะเป็นตู้แบบนี้ ตู้ชาร์จแบบนี้นะคะ นี่เลย
อันนี้แถมเลยใช่ไหมพี่
ถ้าลูกค้าจองผมแถมให้เลย
เฮ้ย มันแพงมากนะ
อืม ราคาดี
โอเค
ไม่มีอะไรที่เซลล์ Audi เพชรบุรีจัดการให้ไม่ได้
พี่ว่าเรา present ด้านหน้าหน่อย มันมันสวยกว่าเดิมเยอะเลย
ด้านหน้าเป็นไง เหมือนที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ กล้องรอบคัน กระจังหน้าที่แค่สีมันเปลี่ยนอะ หน้าตามันก็ดูเปลี่ยนไปนะ
เปลี่ยน ใช่
นะ คือเนี่ยครับ กระจังหน้าอย่างอย่างรุ่นถ้าเป็นตัวรุ่น ห้าสิบห้า เนี่ย มันจะเป็นกระจังหน้าสีดำ แต่อันนี้มันจะเป็นสีเป็นสีเงิน ต้องบอกว่าเป็นสีเทาดีกว่า มันออกเป็นสีเทา นะครับ คือตัดกับสีที่ตัดกับตัวรถ เห็นไหมฮะ อันนี้ก็จะเป็นสีแบบเทาเข้ม นะครับอันนี้เทาอ่อนเห็นไหม
ผมว่าเขา ชิปสีกันได้แบบดีอ่ะ
ใช่ไหม เขาเลือกสีได้ถูกต้องมากเลย
แล้วเมื่อกี้ตอนผมเห็นตอนที่สตาร์ทอะ พวกแถบไฟตรงเนี้ยตรงออดี้สัญลักษณ์ใหม่เนี่ยแบบโลโก้ใหม่คือแบบ
อืม ใช่ใช่
อยากให้ on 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 ได้ไหม
คือ เดี๋ยวผมออนให้ดู เป็นไง สวยไหม เป็นไงฮะ สวยมาก
ทำไมออดี้
คือ
มันเป็น two-tone มันเป็นทูดีนะ
คือเอาอย่างนี้ครับ ใช่คือต้องบอกว่ารถจอดอยู่ในโชว์รูมอะ
แต่มัน
แค่นี้ก็สวยแล้วอะ แล้วลองคิดดูแบบคันนี้ไปวิ่งบนถนนอะ คือไปอยู่บนถนนไม่เหมือนใคร แล้วก็เป็นรถไฟฟ้าที่ คือดีไซน์ที่ยังเป็นรถ สันดาป คล้ายๆรถสันดาป แต่ด้วยความใหม่ของตัวรถ body หน้าตาใหม่ หลายๆอย่างครับ แค่นี้ก็ดูโดดเด่นแล้ว โดดเด่นมากๆ ไม่ว่าจะด้านหน้าหรือด้านหลัง คิว แปด ผมว่าเอาจบ จบอยู่แน่นอน จะซิ่งก็ได้ หรือจะขับแบบครอบครัวก็ได้ คือคันนี้ก็แรงเหมือนกัน
ข้างในใหญ่มาก
ใช่ ข้างในใหญ่มาก
reflect มันสะท้อนใช่ไหม
คือคือชอบเลย
มันเหมือนมีออดี้อีกชั้นหนึ่งอะ ถ้าแบบ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ นี่คือการออกแบบของไฟที่ทำให้รู้สึกว่าเป็นแบบ สามมิติ มันมันมันแบบไฟมันสะท้อนไง ไฟมันสะท้อนโลโก้ เวลาวิ่งมาไกลเนี่ย ไฟตรงเนี้ยเราจะไม่เราจะไม่ได้มองเห็นสัญลักษณ์ตัวนี้ก่อน แต่เราจะมองเห็นไฟที่สะท้อนกับโลโก้ตรงนี้ก่อน
ใช่ใช่
ถูกไหม
เหมือนตัวนี้เขาทำเป็น
คือเราเล่นเล่นกับไฟเล่นอะไรเงี้ย
สีเดียวกับตัวรถเหรอ
ใช่ใช่ คือสีเห็นไหม เขาออกแบบมาเนี่ย เนี่ยสีเป็นเทาเป็นโทนเทาหมดเลยนะ นี่คือสีตัวรถ นี่นี่คือสีของตัวรถคือ Chronos Grey ไล่ลงมาเป็นเทาเข้ม ไล่ลงมาเห็นไหม
ไล่เฉดเนาะ
เหมือนไล่เฉดกันเห็นไหม
แล้วก็กลับมาเป็นสีเทา Chronos Grey
แล้ว ใช่ใช่ใช่เห็นไหมครับ มันเลยดูทันสมัยมาก
ผมไม่คิดว่ารถจริงมันสวยขนาดนี้นะจริงๆตอนดูในรูปก็แบบเอ้ยมันคล้ายๆเดิมแต่พอรถมา
อืม หน้าตามัน ใช่ใช่ คือดูดีเลยอ่ะ
รับรองคนมองแน่นอน
ใช่ครับ
ชาของฝั่ง ไม่ดูภายใน อันนี้เป็นรุ่นแรกเลยนะพี่ที่ได้คอนโซลลายไม้แบบนี้
ใช่ครับผมเองก็
ที่เป็นเป็น matte เนาะ
ตกใจเหมือนกัน คือแบบว่า
เป็นเนื้อ matte ด้วย
มาจริงๆคือสวยมาก ผมว่าสวยสวยมากกว่าหลายๆรุ่นที่
โอ้เบาะ Alcantara
ที่ขายอีก คือแบบว่าเบาะหนัง Alcantara ให้มาคือ ใครจะไปรู้ว่าจริงๆแล้วมัน แอบดีกว่าตัวท็อปอีก
ใช่ไหม <laughs> คุ้มอ่ะราคาโคตรคุ้มอ่ะ
<laughs> ใช่ไหม เออ ราคามันดีด้วย
sunroof panoramic นะครับเต็มบาน
นี่
เฮ้ยอันนี้พี่วุฒิจัด option กล้องให้ลูกค้า
นี่เป็นไง อันนี้ลูกค้าติดกล้องหน้ารถด้วย นี่กล้อง Audi ไอ จี นะครับ เห็นไหมครับ ความละเอียด ความประณีตในการออกแบบ ในการติดตั้งเห็นไหมครับสายเส้นสายไม่มีแบบไปต่อเกะกะ
สายเสยคือดี มีด้านหลังเลยขออนุญาตขออนุญาตดูด้านหลัง
ใช่ ดูด้านหลังกัน
ว่ากล้องติดดี เป็นตัวนี้ใช่ไหมครับพี่
หืม
เป็นตัวนี้เลย หน้าหลัง เฮ้ยทำไมมันเป็นตัวนี้แล้วมันดูสวยขึ้นเยอะจังวะ
นะ เออ จริง ดูดีนะ ช่วงล่าง Air Suspension ด้วย ปรับถุงลม
ปิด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 
ปิดปั๊บ
เลยปิดเลย ข้างหลังมันแบบ โอ้โห
นี่เป็นยังไง ดูดีเลยทีเดียว
นี่ห้าสิบจริงปะเนี่ย
ใช่ไหม
ฮะ
คือถ้าไม่บอก คือถ้าไม่ได้เล่นรถไม่รู้นะ ว่าแบบเป็น ห้าสิบ หรือว่าเป็น ห้าสิบห้า คือ
ข้างหลังมันห้าห้าชัด
คือแม้กระทั่งแบบ ใช่ใช่คือเราไม่ได้มีเลข dynamic แบตคอยบอกเหมือนเมื่อก่อนที่จะมีเป็นรุ่นแบบพวก คิว แปด หกศูนย์ หรือ คิว เจ็ด ห้าสิบห้า สี่สิบห้า อะไรเงี้ย คือรถไฟฟ้าคือมันเป็น electric เราก็ไม่ได้มีเลข dynamic มามาคอยกำหนดตัวเลขตรงนี้ว่าแบบจะเป็นเลข หกสิบ หรือ ห้าสิบ นะฮะ คือ เนี่ยครับก็บอกเราก็จะบอกคือว่า คิว แปด อืม มันดูดีเลยอะ คุ้มค่ากับราคาแล้วเดี๋ยว เรามารอฟังราคา แอบบอกนิดนึงว่าแบบ
อ่า
ราคาดีมากจริงๆ ราคาดีเลย ดีมากๆเลย
ตกใจอ่ะ
ตกใจครับ ตกใจแน่นอน ร้องแบบ อุ๊ย
เฮ้ยเราครอบครอง Audi ไฟฟ้าราคานี้ได้จริงเหรอ
อุ๊ยเลย อุ๊ยครับ อุ๊ยเลย เดี๋ยวเรามารอชมคลิปต่อไปว่าในรุ่นนี้มีโปรโมชั่น มีแคมเปญ มีราคาอะไรยังไงเท่าไหร่บ้าง เดี๋ยวพบกันครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ